สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายของ deck memento นะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็น deck ใหม่นะ ก็เดี๋ยวค่อยๆไปเลือกเอาละกันว่าจะเล่น deck อะไรดีนะ ก็มีดองๆไว้เยอะอยู่เหมือนกันแหละ ตอนนี้เริ่มก่อนครับ มือแรกก็ไอ้นี่นะคีโป้ครับ คนดีคนเดิมนะ แม่งขึ้นทุกมือจริงๆเลยนะ อันนี้แบบไม่ได้รีอะไรมาเลยนะ ขึ้นทุกมือจริงๆ แล้วก็มีเป็นม้าครับ มีเป็นไอ้พวกโฮรุสด้วยที่ใช้ไม่ได้นะ เพราะไม่มีโลงครับ ไม่มีตัว search field อะไรด้วย แล้วก็มีเป็น search นรกครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ อันนี้ search เป็น Dark Blade เล่นต่อได้ใช่ไหมแล้วม้าก็เป็นตัวเปิดอยู่แล้ว ปัญหาคือไม่มีโลมาเคลียร์หมอนี่ครับ เดี๋ยวค่อยใช้เด็กใช้ฟิวชั่นแล้วน่าจะพอได้อยู่ ตรงนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เมนหนึ่งครับ ใช้นี่ไปก่อนนะ ถ้าเกิดโดนอุระระตรงนี้ปุ๊บก็สบาย เดี๋ยวเราเล่นไปท่าม้าก็ได้ ถ้าเกิดไม่โดนก็ช่างมัน หรือถ้าเกิดเขารู้มากเก็บไว้โยนตอนม้าก็ตัวใครตัวมันนะ search ครับเป็น Dark Blade นะ Dark Blade ครับลงเลย เอฟเฟกเลย ระเบิดตัวเองนะ สเปรย์ตรงนี้ไม่โดนขัดอะไรสักอย่างครับ เราก็ไหลๆนะ ลื่นๆ เอฟเฟกครับ search นะ ตรงนี้เรามีม้าอยู่แล้วครับ เราก็ search เป็น Dark Blade เอาไว้เราเล่นตาหน้า หรือว่าเอาไว้เป็นคอร์สนู่นนี่นั่นก็พอได้อยู่ มาครับ เห็นเพื่อนสเปรย์เลย แล้วก็กดเทคระเบิดตัวเองโม่3ใบ ตัวนี้โม่เป็น1-1แล้วก็เป็นแม่มดนะครับ เพราะว่าไอ2มันอยู่บนมือใช่ป่ะ ก็ช่างมัน เอฟเฟกต์แม่มดครับ ระเบิดตัวเองชุบเด็กเลย ชุบเด็กครับ แล้วก็เด็กระเบิดตัวเองออกเป็นฟิวชั่นนะ อันนี้ก็ยังพอได้ครับ เพราะว่าไอ้นี่ขึ้นมือมันก็ยังดีกว่าเด็กขึ้นมือนะ ถ้าเกิดเด็กขึ้นมือน่าจะยุ่งยาก แต่จริงๆมันไม่ควรขึ้นมือป่ะ เพราะใส่มาแค่อย่างละใบนะ ตัวนี้ search fusion ครับ เดี๋ยวเราเล่นต่อเลย ฟิวชั่นครับ ทีนี้เราก็ run เป็น combo ปกติละ ออกเป็น Twin Dragon แล้วก็ Twin Dragon ครับ ระเบิดมือนะ ไอ้ที่ search เมื่อกี้ครับ เพราะถ้าเกิดระเบิดตัวเองมันจะขัดกับ combo ที่เราจะเล่นนะ ระเบิดมือปุ๊บก็ search เป็น2ใบขึ้นมือครับ เป็นตัวหัวหน้าแล้วก็ Horn Dragon เอฟเฟกต์ฟิวชั่นครับรีมูฟระเบิดมอนหนึ่งตัวแล้วก็จะ search เวทนะ รีมูฟครับ ระเบิดไอ้ Twin Dragon ทิ้งไปเลย แล้วก็ search เป็นฟิลขึ้นมา Twin Dragon ครับชุบเป็นกอบบินนะ ตรงนี้มันก็จะเล่นสลับกันนิดๆหน่อยนะ แต่ว่าด้วยความที่เป็น deck ลำครับ ถ้าเกิดเรา run มาถูกต้องแล้วเงี้ยมันก็พอจะสลับเล่นนู่นก่อนเล่นนี่ก่อนได้ตามใจชอบนะ ปรับฟิลเลย แล้วก็มี3ชื่อครับ สเปรย์ Horn Dragon ไป แล้วก็กอบบินระเบิด Horn Dragon ทิ้งไปเลย โม่ครับ เป็นเวทกับ เป็นฟิวชั่นกับดักนะ เสร็จปุ๊บ เอฟเฟกต์ฟิลครับ ชี Horn Dragon ชุบ คีโป้ขึ้นมา คีโป้ครับ เมื่อแตะบอร์ดนะ ก็เก็บ1ใบครับ เก็บฟิวชั่นขึ้นมือ อาทีก็เป็นท่าปกติ แต่มี2ใบนี้เทียบค้างมือมาไร้สาระนะ ลิงครับเป็นมาสคิราน่า แล้วก็ยัด5นะ สเปรย์ตั้งตีเหมือนเดิมแหละ ตรงนี้ยัดอะไรก็ได้ครับขอแค่มีแม่มดอยู่ในหลุมตัวเดียวพอ เสร็จปุ๊บเซตครับ end phase เลย effect field เอากับดักมาเซต อันที่ก็จะมี5 negate ครับแล้วก็มีเป็นชุบแม่มดใช่ไหมแล้วก็ทิ้งเด็กยึดแล้วก็มาเคน่าลิงก์เป็น SP เหมือนเดิมเป๊ะแล้วก็มีเป็นฟิวชั่นด้วย draw phase ครับเปิดเป็นกับดักนะรอ negate ตรงนี้ฝ่ายเป็นไคเซอร์โคโลเซียมครับอันนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะที่ได้เริ่มก่อนครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเริ่มหลังเงี้ยแล้วเขาเปิดโคโลเซียมเงี้ยแล้วเขาตั้งมอนแค่ตัวเดียวอ่ะเราก็จะเล่นไม่ได้นะเพราะด้วยความที่เราเป็น deck ลำครับมันต้องเล่นมอนหลายๆตัวนะ ตัวนี้ถือว่าพอใช้ได้ครับ ตัวนี้ฝั่งข้ามเล่นการครับเราสเปรย์เลย แม่มดขึ้นมาเพราะว่าตัวนี้ฝั่งข้ามยังไม่มีมอนครับเราจะลงมอนกี่ตัวก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเขาลงมอนตัวแรกลงมาปุ๊บเนี่ยเราจะลงมอนเพิ่มไม่ได้แล้วเพราะว่ามันจะห้ามฝั่งเรามีมอนมากกว่าฝ่ายตรงข้ามนะ แม่มดครับ search เด็กเลย อาที่จะมีปัญหานิดหน่อยครับ พอเขามีมอนปุ๊บเนี่ย ถ้าเราใช้เด็กเนี่ยไม่แน่ใจนะว่ายึดปุ๊บมันจะยึดได้หรือเปล่าเพราะว่ามันจะถือว่าใครมีมอนมากกว่ากันเนาะ ตัวนี้ลงเป็นออกครับคาชาออกนะ ก็เป็น search กับดักเรามีไอ้นี่ครับ negate ได้5ทีนะ negate เลยไม่ให้ search และเนี่ยครับเขาจะไม่ได้เอฟเฟกของไอ้พวกนี้ด้วยเทคสุดท้ายนะถ้าเกิดฝั่งข้ามเล่นเอฟเฟกมอนอะไรเงี้ยเพราะว่าอันนี้มันเป็นเอฟเฟกของกับดักนะ ก็ negate ไม่ให้ search เสร็จปุ๊บมีเป็นเวทด้วยนะเวทเรียกเพื่อนนะตอนนี้ก็ช่วยไม่ได้ครับรอดูไปก่อนนะเพราะยังไงเรายังมี ไอ้ Memento Fusion ครับแต่ตรงนี้ก็ใช้ไม่ได้หรือเปล่าเพราะว่า มันในนี่อาจจะใช้ได้ก็ได้เพราะว่าเราเอา3ตัวออกใช่ไหมออกเป็นคิเมล่าอย่างเงี้ยน่าจะพอได้อยู่2ตัวครับเป็นเฟนเลีย เฟนเลียก็กดเทคครับจะ search เพื่อนนะเรามีกับดักครับ negate อีกไม่ให้เล่น resolve เลย แล้วก็ลงเป็น คาชาครับตรงนี้ครับค่อนข้างอันตรายนะเพราะว่าถ้าเกิดเขาทำเป็นไอตัว ชื่ออะไรนะอะไรฮาร์ดใช่ไหมตัวที่รีมูฟอะถ้ามันมี3ไส้ครับจะ speed 2นะถอดปุ๊บแล้วก็ไอ้นี้ได้แล้วพลังมัน 3,000 ด้วยน่าจะเจ้ากันอยู่นะ ก็น่าจะลำบากนิดนึง เอฟเฟกของเทเลเมนครับเขาลงตั้งตีนะถ้าเกิดเรายัง negate ต่อเนี่ยพลังมันจะน้อยกว่าแล้วอาจจะโดนตีผ่าเข้ามาได้เพราะงั้นเราก็ปล่อยไปแล้วกันถ้าเล่นมาขาดเนี่ยคิดว่าน่าเป็นคาชาล้วนแล้วมั้งเพราะว่าโม่ไปก็ไม่น่ามีความหมายนะ เขาเลือกโม่ฝั่งเรานะก็ พอได้มั้งโม่ไม่โดนของนะ ตัวนี้เราไปต่อครับเพราะถ้าเกิดเขาตั้งไปตัวเมื่อกี้ครับจะลำบากครับเราใช้เป็นเด็กครับ ทิ้งยึดเลย ก็โดนชี้นิ้วนะมือใบเดียวก็ถือชี้นิ้ว resolve เลย ตรงนี้ครับ จะเริ่มลำบากนิดนึงครับเพราะว่าถ้าเกิดเขา Exceed เนี่ยขึ้นเป็น7ใช่เขาตีมอน2ตัวครับเรายังลิงก์ต่อได้นะลิงก์คู่นี้ขึ้นเป็น SP ใช่น่าจะพอทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้เก็บไปครับช่างมัน แต่น่าเสียดายนะโดนมูไปแล้วก็ราคาตรงนี้เมื่อกี้เราใช้เอฟเฟกมอนครับเอฟเฟกเฟนเลียจะขึ้นนะแล้วก็ออกด้วยตรงนี้จะรีมูฟครับ แล้วก็ออกต่อเลย ซ่อน chain ด้วยนะไอ้หมอนี่ ถ้าเรา negate เราจะ negate ได้แค่ตัวนี้นะ เพราะงั้นเราใช้เป็นฟิวชั่นครับ ฟิวชั่นหนีดีกว่า resolve เลย ไอ้พวกนี้2ใบครับฟิวชั่นทิ้งไปเลยครับ เพราะจะจั่ว2นะ จั่ว2ยิง1ลองเป็นคิเมล่า แล้วก็โดนเขาเปิดหัว deck ครับ เปิดหัว deck 5ใบใช่ไหมแล้วก็จะ move ใบหนึ่ง โอ้ชี้นิ้ว แม็กซี่โอ้โห5ใบ เลยจะเชื่อนะหัว deck แล้วก็โดนรีมูฟ ไอโบปาร์ตี้ไปใบเล่นเลย แย่ชะมัด แล้วก็เฟกของคิเมล่าครับ จั่ว2นะ ก็ตามสูตรนะเขาสับเปิดหัว deck มาแล้วชี้นิ้ว2ใบครับ ก็เป็นชี้นิ้ว2ใบนะ โคตรแย่เลย แต่ปุ๊บยิงเฟเรียทิ้งครับ น่ารำคาญนะ ตัวนี้ เขาออกเป็นบิ๊กอายครับ ทีนี้จะลำบากแล้วเพราะว่า เขาจะถอดยึดได้ใช่ไหมพอถอดยึดเนี่ย ตอนเนี้ย ตอนแรกลืมนะ เพราะว่าที่ตั้งใจไว้จะทำเป็นไอ้นี่ใช่ไหมเป็น SP แต่ว่าตอนนี้มอนเขาน้อยกว่าเราแล้ว แล้วก็ลืมไปครับ ก็เลยแบบเอฟเฟกต์ลั่นไปนะ กดเป็นมาเคน่าครับ กดจะลิงก์ตรงเนี้ย แล้วแบบมันย้อนไม่ได้ไง ลืมดูไอ้ไคเซอร์โคโลเซียมนะ ก็เลยกลายเป็นว่าต้องทำนะ บังคับทำเลย แล้วมันก็ไม่มีใครสู้ได้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติออกเป็นโทกะฮิเมะเงี้ย มันก็โดนทิ้งยึดฟรีๆเลยใช่ปะล่ะ ออกเป็นอโพลูซ่าเนี่ยพอได้ครับ เต็มที่ก็โดนตีผ่าเข้ามานะ แต่ว่า ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรครับ เขาถอดยึดเฉยเลยนะ อาจจะอยากถมหลุมเปล่าไม่รู้ แต่พอมาถอดยึดเนี่ยมันจะตีไม่ได้นะ แล้วก็โพซ่าครับ negate เลย ไม่ให้ยึดนะ ทีนี้เขาจะตีเราไม่ได้ครับ ที่เหลือก็วัดดวงเอา อ่ะเลย เข้าเธอครับจัว ตัวนี้ครับด้วยความที่มันเป็นแม็กซีใช่ป่ะ และใบต่อไปก็คือแม็กซีใบหนึ่งครับ ถ้างั้นแพ้แน่ๆนะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราใช้เป็น Memento Fusion ครับ Remove ระเบิดโพซ่าทิ้งไปเลย แล้วก็ search ครับ search เป็นโบปาร์ตี้นะ แล้วก็ได้สับ deck ด้วย ทีนี้เราก็หวังว่า เราจะจั่วมอนขึ้นมาสักหนึ่งตัวนะ แค่ตัวเดียวพอครับ เพราะเราจะได้แบบถมมอนเพิ่มนะ แล้วก็เรียกตัวใหญ่ขึ้นมาตบได้ เพราะตรงนี้ครับด้วยความที่เขามีมอนตัวเดียวครับ แล้วเขามีไคเซอร์โคโลเซียมอย่างเงี้ย คนปกติอ่ะเขาจะไม่ลงมอนเพิ่มกันนะ โดยปกตินะ เต็มที่ก็อย่างแย่ครับ ถ้าเกิดเขาตีมาปุ๊บเนี่ย แล้วเขาเปลี่ยนเป็นซูแต่จะลำบากนิดนึง อ่ะเซตครับ เซตชีนิวนะ แล้วผ่านเลย ทำอะไรไม่ได้นะ ไม่หนึ่งครับ อ่ะ battle ครับ ตีเลย ตีเสร็จปุ๊บ main สองครับ เรามีแม็กซีครับ เราปานะ ถ้าเกิดเขาแปลงซุด เราได้จั่วอย่างน้อยใบหนึ่งนะ เอาแบบหาของมาสู้บ้าง ทิ้งเลย อ่ะ ไม่แปลงครับ เข้าเถอะครับจั่ว โห รวดราวนะ จั่วแต่ตัวพวกนี้ ไอ้พวกนี้มันขึ้นมือแบบครบแก๊งเลยนะ แต่ว่าไม่มีตัว search โลนะ ช่วยไม่ได้ครับ แต่ที่ต้องรับ damage นะ ไปเลย อาจจะดีด้วยครับ เพราะว่าด้วยความที่ deck เขาน่าจะเป็น deck คาชามั้ง ถ้าเกิดเป็นคาชาเนี่ย มีมอนอยู่เขาจะลงมอนเพิ่มไม่ได้นะ ไม่หนึ่งครับ battle ครับตี เสร็จปุ๊บ ไม่ยอมเปลี่ยนเป็นซุดนะไม่รู้เพราะอะไรครับ ไม่แน่ใจเลยจริงๆนะตรงนี้ เข้าเถอะครับจัวใครสักคนโอ้อุลละ แล้วด้วยความที่มันเป็นบิ๊กไอใช่บิ๊กไอมาถอดหนึ่งไส้ยึดมอนหนึ่งตัวครับมันไม่บอกว่ายึดมอนคว่ำมอนหงายใช่ปะล่ะถ้าหลับลงอุลละไปตั้งกันเนี้ยเขาก็ถอดแล้วเขาก็ยึดแล้วเขาก็ตีเหมือนเดิมนะค่าเท่ากันครับเพราะงั้นผ่านเลยวัดดวง ไปหนึ่งครับเขาตีครับ ก็ยังไม่แปลงซุดอยู่ดีนะไม่รู้เพราะอะไรเพราะตรงนี้เป็น turn สุดท้ายแล้วแปลงซุดน่าจะชัวร์ที่สุดนะ ตรงนี้เขาผ่านก็ช่วยไม่ได้ครับเข้าเธอครับจัวกลางมา2ใบครับตรงนี้ต้องเป็นของละจัวเลย ได้มาครับก็ถือว่าได้มอนหนึ่งตัวนะทีนี้เดี๋ยวเราเอาคืนบ้างเพราะเรามีชีนิวครับยังไงไม่โดนอุระอยู่แล้ว ถ้าโดนอิมเปอร์ก็ไม่โดนอยู่ดีเพราะว่ามันไม่มีอะไรนะ ใช้โบปาร์ตี้ครับ ระเบิดม้าทิ้งไปเลยแล้วก็ลงเป็นดาร์เบครับ เอาแบบชื่อต่างนะจะได้เอาตัวใหญ่ขึ้นมาช่วยสู้ต่อได้ ดาร์เบครับระเบิดตัวเองจะสเปรย์เพื่อนตรงนี้โดนเป็นแม็กซี่ครับไม่เป็นปัญหานะเรามีทั้งชีนิวทั้งอุระละเยอะแยะ ชีนิวครับชี้ทิ้งไปเลย มี2ใบนะก็ใช้ใบซ้ำไปก่อน ดีโซเลย ดีมุกไปครับเพราะเดี๋ยวเราต้องสเปรย์ละ ออกเป็นกอบบินนะกอบบินเดี๋ยวระเบิดตัวเองครับแล้วก็โม่2ใบ ต่อไปครับทีนี้ชื่อน่าจะครบแล้วเราก็ไปต่อ ยัด5ครับ ชุบตัวใหญ่ขึ้นมาเลย เพราะมีมอนแค่ตัวเดียวนะมอนเราไม่ได้ลงมอนมากกว่าฝ่ายตรงข้ามเพราะงั้นลงได้ตามปกติ เหมือนเดิมครับเวลายัดก็เหลือแม่มดไว้นะแม่มดจะได้เล่นต่อได้แต่ว่าด้วยความที่ไอตัวเด็กมันโดนรีมูฟทิ้งไปแล้วก็ ไม่ค่อยเก่งนะเต็มที่เป็นกอบบินนะการเล็ง ตัวนี้ได้ทีครับเราคือบ้าง battle เลย ย้ายเข้าไปเลย แล้วก็เป็น2ครับ เซตชีนิวนะเสร็จปุ๊บก็ end phase effect ของ field เอาโบนปาร์ตี้มาครับเผื่อฉุกเฉินนะจะแบบแปลงร่างเป็นคนอื่นมาแต่ว่าไม่น่ามีใครเก่งกว่าหมอนี้แล้ว โอ้เป็นหนึ่งครับจัวฟิลคาชานะเอาเรื่องสุดๆตัวนี้ไม่มีปัญหานะเพราะเราโจอุระระมาแล้วครับเดี๋ยวเราใช้อุระระ negate ไม่ให้ search มอนเดี๋ยวจะยุ่งยาก negate เลย รีโซครับ แล้วก็ตัวนี้ฝั่งข้ามในการครับเอฟเฟกของตัวใหญ่ครับชุบแม่มดก็เดี๋ยว search กอบบินแล้วกัน เพราะเหมือนเอฟเฟกของพวกคาชาเนี่ยถ้าเป็นเฟนเลียมันจะเป็นเล็งเป้าใช่ไหม พอเขาเล่นปุ๊บเดี๋ยวเราโยนเป็นกอบบินอ่ะโยนปุ๊บก็จะการเล็งอะไรแบบนี้ก็จะไม่โดนรีมูฟละมั้งนะ เซตครับแล้วก็สเปรย์เป็นยูนิคอร์นนะก็ ไม่มีปัญหาครับเพราะเรามี negate นะตัวนี้ได้พลังคืนมาละพลังเต็มๆ negate เลยไม่ให้ search รีโซครับ อ่ะเรียบร้อยเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมเวลาแบบมีพวก hand trap เนี้ยมีพวกอุระละใช่ไหมมีพวกชี้นิ้วชี้อะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดมีใบไหนครับซ้ำๆมาใช้ใบที่มีซ้ำก่อนนะเก็บใบที่เราไม่มีดีกว่าเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ครับถ้าเกิดเราเผลอบาจี้โยนแบบ อุระละไปตอนที่เขาจะ search ตอนนู้นน่ะแล้วโดนปัก field อาจจะแพ้ได้เหมือนกันนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น list ของ deck เมื่อกี้นะครับก็เป็นคาชาเพียวนะครับซึ่งหาดูได้ยากนะในสมัยนี้แบบไม่เห็นมานานมากแล้วคาชาเพียวส่วนใหญ่ใส่แค่แบบเป็น engine เล็กๆนะเอามาเสริม deck อื่นอะไรมานี้ ก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นแม็กซี่นะอุลาระครับ ไลท์ฮาร์ดแล้วก็หนีชิปเตอร์ถ้าโดนก็แพ้เหมือนกันนะชิปเตอร์เนี่ย เป็นเลียครับยูนิคอร์นออก3เลยใส่เยอะมากนะอาจจะเพราะมันโดนแบนไปเยอะแหละ แล้วก็เป็นสแกโคครับเทเลเมนต์เซอร์นรบ ไอไหมูหัว deck ใช่ไหมโหใส่ไหมาเยอะมากนะไหมาทุกแบบเลย แล้วก็ใบเรียกเพื่อนครับมีฟิลด้วยแล้วก็ไคเซอร์โคโลเซียม ใบเดียวก็ยังโดนนะมือแรกด้วยโหสุดๆแล้วก็เป็นคาชาเบิร์ด2ใบชี้นิ้วชี้ดาบครับอิมเปอร์3นะบิ๊กแบงโหแล้วก็ฝัดเกตนะน่าเกลียดสุดๆไปเลยเป็นรีวารี่ครับโกเซนแมทแล้วก็เป็นแดคแคนบีโอลิวัน กับดักของคาชาครับเอ็กต้าก็ น่าจะเป็นปกตินะเป็นพวกแรง7นู่นนี่ใครเนี่ยไม่เคยเห็นเลยน่าจะไม่ค่อยเก่งมั้งถ้าเก่งน่าจะคุ้นวันนี้ ก็ไม่น่ามีอะไรมากครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck คาชานะครับเดี๋ยวไปดูไต2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับก็ไอหมอนี่ขึ้นมาเหมือนกันนะไม่ตลกแล้วจริงๆนะเนี่ยไอตัวนี้สุดยอดไปเลยเหลือจะเสื้อ ก็มือแรกครับ เป็นคีโป้นะคนดีคนเดิมแล้วก็เป็นดาร์กเบดครับยังดีนะมีดาร์กเบดแล้วก็ตัว search โลงครับก็แก้มือนะตามเมื่อกี้ไม่ขึ้นครับตอนนี้ขึ้นมือแรกเลยแล้วก็มีเป็นฟิวชั่นด้วยกับดักนะก็ถือพอใช้ได้ครับไอ้นี่เดี๋ยวเราทิ้งคู่นี้เลยก็ได้มั้งเอาไว้ search เป็นโลงขึ้นมาใช่แล้วจนหนึ่งด้วยหรือว่าทิ้งคู่นี้ก็ได้เก่งเหมือนกัน ตัวนี้เริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับลงดาร์กเบดนะเอาไป test ก่อนเอฟเฟกเลย โอ้โดนไปอิมเปอร์นะดีครับที่เรามี memento Fusion ครับ ใช้เลยล็อกหลบครับ resolve เลย ก็ถือว่าพอได้ครับเราก็ได้ทิ้งไอคีโป้ลงหลุมไปด้วยนะ ออกเป็น Twin Dragon เอฟเฟกของดาร์เบดก็ยัง run ต่อนะระเบิดมอนหนึ่งตัวครับเราก็ระเบิดเป็นไอจระเข้ทิ้งไปเลยแล้วก็ลงเป็นแม่มด แม่มดจะ search ครับ แล้วก็ chain ต่อครับของไอ Twin Dragon นะถ้าเกิดถูกทำลายจะได้สเปรย์หนึ่งตัว resolve เลย ชุบหนึ่งตัวครับชุบไปคีโป้นะแล้วก็แม่มดครับ search เป็นตัวใหญ่เลยเพราะเดี๋ยวเราจะไม่ได้ search แล้วใช่ปะล่ะ เอฟเฟกของคีโป้ครับจะได้เก็บหนึ่งตัวขึ้นมือก็เก็บขึ้นมาก่อนนะ เก็บเป็นดับเบรขึ้นมาเอาไว้เล่นเอาไว้คอคู่นี้ก็ได้ ไปต่อครับเอฟเฟกของตัว search ลงทิ้งคู่กับกับดักครับอย่างที่บอกนะกับดักกับตัวหัวหน้าครับเป็นตัวฟรีนะถ้ามันอยู่ในหลุมยังไงเราเก็บกลับมาได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา search ลงครับแล้วก็โจหนึ่ง กดโจเด็กนะค่อนข้างเก่งเลยโจเด็ก แปลลงเลย แล้วก็เอฟเฟกของฟิวชั่นครับ รีมูฟเลยระเบิดมอนหนึ่งตัว search เวท ระเบิดคีโป้ทิ้งไปครับ search ฟิล เอฟเฟกต์ลงนะทิ้งเด็กครับเพราะต้องถมเด็กไปได้หลุมนะได้แม่มดได้ชุบต่อได้ โมต่อครับเป็นลิง แม่มดเลย ระเบิดตัวเองครับชุบเด็ก แล้วก็เด็ก search เป็นม้าขึ้นมาที่บอร์ดโล่งครับม้าสเปรย์ก็โมต่อได้นะ ตัวนี้จริงๆอ่ะใจเร็วไปนิดนึงนะเพราะว่าจริงๆต้องปักฟิลก่อนใช่ไหมล่ะเพราะเวลาม้าระเบิดตัวเองจะได้ชุบตัวหนึ่งนะแต่ว่าลืมก็ช่างมันแล้วกันนิดๆหน่อยๆโมครับ2ตัวนะให้มันครบชื่อครับ ปักฟิลเลยก็ที่แก้เขินเมื่อตะกี้นะก็ลืมปักแหละ ตรงนี้ไปต่อครับเอฟเฟกของไอพวกนี้ในหลุมมีลงอยู่สเปรย์ได้ แล้วก็เอฟเฟกต่อครับทิ้งเลยทิ้งตัวหัวหน้านะเพราะมันฟรีอย่างที่บอก โมต่อครับ โดดขึ้นมา แล้วก็เอฟเฟกของตัวใหญ่ครับ ยัด5สเปรย์ขึ้นมา อาทิตย์เราจะได้บอร์ดที่ค่อนข้างสวยงามใช้ได้อยู่ เอ็กซีต่อครับเป็นฮาร์บิเกอร์นะออกมาตั้งการครับเดี๋ยวจะโดนเหมือนเมื่อวานเนี่ยครับตรงนี้อย่างที่บอกนะถ้าเกิดแบบปักฟิลก่อนเนี้ยเราจะได้คู่นี้เป็นมาทีลาน่าด้วยนะแต่ว่าด้วยความที่ลืมก็ช่างมันนะขาดทุนนิดหน่อย อาจจะแย่ก็ได้มั้ง ตรงนี้บอร์ดเสร็จแล้วครับแล้วก็พันเลย เอฟเฟกครับเอฟเฟกฟิลเอากับดักมาเซต เธอฝั่งข้างครับ draw phase เปิดกับดักเลยรอ negate 5ที ลงเป็นเฟนเลียครับคาชานะเยอะมากช่วงนี้ กดเทคเลยคาชาครับจะ search นะเฟนเลียค่อนข้างยุ่งยากครับเรามีกระดักนะ negate เลย ตัดปัญหานะ ดีโซครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะถ้าเกิดเรากดเทคชุบเนี่ยจะยุ่งยากนะพอชุบปุ๊บเฟนเลียมันก็จะนี่อีกทีใช่ไหมล่ะมันก็จะได้รีมูฟ1ใบนะเราจะยุ่งยากครับเพราะงั้นเราไว้ search ทีหลังก็ได้ยังไงเขาต้องเล่นการ์ดอยู่แล้วครับเดี๋ยวเราค่อยไปสเปรย์ทีหลังก็ได้ตรงนี้ battle phase ครับเอฟเฟกกับดักนะบังคับตีครับพอตีเขาปุ๊บเอฟเฟกมันขึ้นเลยที่ว่าจะ รีมูฟ1ใบครับ เขาเลือกรีมูฟเป็นฮาบิงเกอร์นะแปลว่าอยากจะเล่นเวทนะเพราะงั้นเราเก็บฮาบิงเกอร์ไว้ดีกว่าเราใช้ กับดักครับ negate เลย ดิโซครับ ยังดีนะพลังยังชนะอยู่ครับ เป็นเลยใช้เอฟเฟกเราเห็นฝั่งคาบเล่นการ์ดครับเราได้สเปรย์1ตัว ชูแม่มดขึ้นมา แม่มดครับลงบอร์ดนะก็จะ search 1ตัว search เด็กขึ้นมาเอาไว้เล่นต่อ แล้วก็โดยปกติครับมีการเปลี่ยนแปลงจำนวนมอนนะฝั่งข้ามเขาจะหยุดตีไม่ตีก็ได้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าผลของกับดักครับใครตีได้บังคับตีเข้ามาครับบังคับตีตัวใหญ่สุดด้วยเขาก็ต้องตีฮะโขกใส่เลย มี2ครับ มาครับเวทนะเป็น Zoodiac ครับก็เป็นคาชาผสมกับ Zoodiac นะไอ้นี่ก็ไม่น่ามีปัญหาเลยนะเพราะว่า ถ้าเกิดเป็นไดเดนเนี่ยไดเดนปุ๊บเรามี negate อยู่แล้วฮะเอฟเฟกมันถอดไส้เธอละครั้งครับยังไงเรา negate ได้3ทียังไงก็พอนะเหลือๆ ระเบิดครับสเปรย์สเปรย์เสร็จปุ๊บออกไปนี่ ตรงนี้ครับมือเขา3ใบนะถ้าเกิดเขามีมอนเขาน่าจะลงมาก่อนหรือเปล่าเพราะงั้นตรงนี้เราใช้เด็กเลยยึดมาครับก็กันไดเดนไว้ก่อนนะเราได้เล่นต่อได้บ้าง ทิ้งเด็กครับยึดเลย โอ้เหลือจะเชื่อนะเขาก็ยังมีมอนอีกตัวนะแต่ว่า ไม่มีปัญหาครับเพราะว่ายังไงเรามี negate อยู่แล้วนะ XC ครับ ออกเป็นลิง ลิงก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าเขาตีมาแล้วนะ แล้วก็ไปต่อครับเป็นลิงตัวใหญ่ แล้วก็ออกเป็นไดเดน เอฟเฟกต์ไดเดนเลยถอดไส้ครับจะยิง เนี่ยดูค่าเขาจะเกลียดตัวนี้มากนะแต่ว่าไม่มีปัญหาครับเรามี negate นะ negate เลย รีโทครับ แล้วก็ไปต่อนะเป็นไอฟอร์เทส ตัวนี้มี3ไส้ครับมันถอด2ไส้จะ search 2ใบขึ้นมือใช่ไหมเพราะงั้นเดี๋ยวเรามี negate นะเราก็ negate ไปเรื่อยๆ ถอดครับจะ search กับดักครับ negate เลย รีโซครับ อาทีน่าจะสบายนะโอ้มีเวกใบแต่มือแค่ใบเดียวครับตรงนี้เราใช้ไอ้นี่เลยก็ได้ negate ครับน่าจะหมดแล้ว resolve เลย เซตหนึ่งครับเอฟเฟกก็คือนะตัวนี้ เขายังไม่ยอมแพ้นะครับแปลว่าใบนี้เก่งมากๆครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราทำบอร์ดดีๆแล้วค่อยตีครับไม่ ถ้าเกิดแบบประมาทแล้วพลาดไปอาจจะอายได้นะ พอเทิร์นจั่วครับโอ้อุลาลานะเพิ่งมาตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ละ ไม่หนึ่งครับแม่มดตั้งตีเลยแล้วก็แม่มดครับ ชี้เพื่อนจะชุบครับ ออกเป็นกับดักเนาะ full armor XC ครับไอ้นี่มันทำอะไรได้นะ เอามอนสั่ง XC เพิ่มได้ใช่ไหมแล้วก็จะรีมูฟแล้วก็มาเสียเป็นไส้นู่นนี่นั่นนะ resolve เลย XC ต่อครับเป็นไดเดนนะ ยังดีครับเรายังมีตัวใหญ่อยู่นะเดี๋ยวถ้าเกิดเขายิงเดี๋ยวเรา negate ได้ทีหนึ่งพอพลังมันเหลือศูนย์เราค่อยระเบิดมันทิ้งครับแล้วก็ วนท่าแล้วก็เล่นตัวใหม่ออกมานะ ระเบิดตัวเองครับ ชุบเด็กขึ้นมา แล้วก็เฟกครับฝั่งข้ามเล่นการนะชุบหนึ่งตัว แล้วก็เฟกของกับดักเลยรีมูฟมันใช่แล้วก็ชีมอนเอ็กซิสหนึ่งตัวเอามอนเอ็กซิสได้หลุมมั้งเอามาเสียบเป็นข้างหลังได้แล้วก็เพิ่มพลังนู่นนี่นั่นนะ ไดเดนด้วยถอดไส้ครับจะยิงนะ กับดักครับในเกมเลย รีโซครับ ไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีตาไหนที่ได้ negate จนพลังมันเหลือศูนย์นะ ขึ้นมาเสียบครับ พลังก็ไม่เพิ่มนะเพราะพวกนี้มันตีศูนย์อยู่แล้ว ก็ชูแม่มดครับ ตัวนี้ไปต่อเลยแม่มดครับ search เป็นก๊อปปี้ขึ้นมา แล้วก็เฟกของเด็กครับ ระเบิดตัวใหญ่ทิ้งนะพลังศูนย์แล้วไม่ประโยชน์ครับระเบิดทิ้งเดี๋ยวค่อยเรียกตัวใหญ่ตัวใหม่ขึ้นมา search fusion แล้วก็ effect field ครับเห็นเพื่อนโดนระเบิดครับก็ชี้ตัวเมื่อกี้ใช่แล้วก็ชุบอีกตัวขึ้นมา ดักเบครับ ดักเบทิ้งมือครับจิ้มหลังเลยนะเพราะว่าเราต้องการโม่กอบบินใช่ป่ะ แล้วก็ลิงก์ต่อครับเป็นลิงคูริโบ เคลียร์มอนพวกนี้นะ ไปต่อครับเป็นลิตเติ้ลไนท์ ลิตเติ้ลไนท์เลยลิตเติ้ลไนท์ครับลิงก์มาโดยมีผู้เป็นมอนลิงนะรีมูฟหนึ่งใบ รีมูฟเนี่ยไปเลยตัวปัญหานะไม่รู้มีท่าอะไรแปลกๆหรือเปล่า ตัวนี้ไปต่อครับ ฟิวชั่น ออกเป็น Twin Dragon Twin Dragon นะ ระเบิดเลย เอาไปมาครับเพราะตรงนี้ต้อง set board ครับเพราะตรงนี้ครับเราใช้เอฟเฟกของ Little Knight ไปแล้วนะมันเหมือนว่าเนี่ย monster จะไม่สามารถตีได้ครับก็คือตีตรงไม่ได้แหละก็ได้แค่ตี damage นิดหน่อยนะ เอฟเฟกของ Twin Dragon ครับก็ถูกทำลายเมื่อกี้ชุบกอบบินขึ้นมา กอบบินระเบิดตัวเองครับโม่เพิ่มนะให้ชื่อมาครบๆ อาทียา5ครับ โดดขึ้นมา อาทีเป็นตัวใหม่ครับพลังเต็มนะ แล้วก็ตรงนี้ครับอย่างที่บอกนะเพราะว่าไอเทคเนี่ยมันเหมือนเป็นเทคที่ ไม่ค่อยได้ใช้ไอเทคที่ว่าห้ามตีก็เลยแบบลืมนะเจโคตัวใหญ่ครับตียัดเข้าไปเลยนะเอา damage แต่ว่าไม่น่ามีความหมายนะเพราะมือเขาหมดแล้วบอร์ดก็หมดแล้วเรามี negate เวชแล้วก็มีเป็น negate มอน5ทีไม่น่าจะไปไหนต่อได้ ไปต่อครับเอฟเฟกลงเลย ทิ้งมือ ก็เติมตัวนะให้มาครบๆผ่านเลย ไม่หนึ่งครับ เขาผ่านนะก็แปลว่าจบไปค่อยดีครับแล้วเขารีบผ่านปุ๊บตรงนี้เราก็รีบตีๆให้จบเลยไม่ต้องเล่นต่อละ ก็ประมาณนี้ครับผม Zoodiac ครับมันก็ยังน่าจะพอยังเก่งอยู่นะเพราะอย่างเวทเมื่อกี้ไม่มี once per turn เลยนะเก่งมากๆเลยก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น list ของ deck Zoodiac เมื่อกี้ครับก็ส่วนตัวไม่เคยเล่น Zoodiac นะก็เลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าเขาต้องใส่อะไรยังไงนะตัวไหนเก่งบ้างอะไรอย่างนี้ ก็ดู list deck ครับใบแรกครับเป็นเวเลอร์นะแล้วก็เป็นแม็กซี่ครับ มี Ghost Reaper ด้วยไอ้นี่แปลกมากๆนะ อ๋อน่าจะใส่มาตัดพวกตัว ไอ้นี่ของ deck อื่นๆแล้วกันมันก็คอยพอจะเก่งอยู่แต่ว่าปกติมาเป็น side deck เนาะไม่ค่อยมีใครใส่ใน main deck หรอกเพราะหวังผลไม่ค่อยได้นะ อุลาระ3ครับ แล้วก็จะเป็นหนูใช่ไหมอันนี้งู ไอ้นี่ คือใครช่างมันแล้วกันสิงโตป่ะ แล้วก็มีเป็นแพะ แพะหรือแกะแกะ คนนี้ไม่เคยเห็นเลยอะตัวใหม่หรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็เป็นพวกคาชานะเป็นไลท์ฮาร์ครับชิปเตอร์นะชิปเตอร์น่าจะกำลังฮิตนะเพราะว่าจริงๆมันก็เก่งแหละเพราะโยนปุ๊บโฮรุสก็เล่นไม่ได้ใช่ไหมซันนิ่งไอก็เล่นไม่ได้ด้วยปะน่าจะใช่แล้วก็ถ้าเป็น deck เรา memento ก็เล่นไม่ได้เหมือนกันนะค่อนข้างลำบากน่าดู เฟนเลน1ครับยูนิคอร์น2และก็ลูกหินนะลูกหินเพื่อนรัก มูหัว deck ตัว2ใบเรียกเพื่อน แล้วก็เป็นอาร์เมอร์เอ็กซีนะ ฟิลด้วยมีรอยแยกด้วยไอ้หมอนี้เอาเรื่องสุดๆแล้วก็เป็นเทนคีครับเทนคีก็เรียกพวกนี้เก่งนะพวกนี้เป็นนักรบสัตว์หมดเลย แล้วก็บาลาดครับใบที่ไว้สเปรย์พวก Zoodiac คาชาเบิร์ดชี้นิ้วชี้ดาบครับ อิมเปอร์แล้วก็เป็นฟูลอาร์เมอร์เอ็กซีพระเจ้าใหญ่นะหาคนใส่ยากมาก เอ็กตาเล็กก็เป็นพวกเอ็กซีเป็นหลักนะเพราะว่ามันก็เป็น base มันเป็น Zoodiac กันละมั้ง ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Zoodiac นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ